สวัสดีครับ esanbannonghee ครับ มื้อนี้มาปงปู่ผ่านครับ บาบนไว้แนวใดประสบผลประสบหยังแล้วก็มา ของที่บาบนไว้มาถวายมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ เอามีอิหยังมาแหน่ นี่ครับของ มีกล้วย มีข้าว มีก้อยบักพร้าว มีหัวหมูหัวหนึ่ง มีน้ำจิ้มนำ มีหมาก มีพลู
หมากสี่คำยาสีกอก
หมากสี่คำยาสีกอก นี่ขาดบ่ได้เหล้าขาวโบกบักใหญ่เลยกับน้ำ
มาปง
ดอกไม้ธูปเทียน ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่ขาดบ่ได้
โอ้ พุ่น เห็นเราได้ทั้งก้อยทั้งหมู
แบบนี้มันกันได้
อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหม่องอยู่ เราได้เฮือนใหม่ โอ้ เราได้เฮือนงาม เฮือนโมเดิร์น ผู้ใดเพิ่นขออิหยังแล้วเพิ่นก็เอาไก่มาถวาย ส่วนมากมีไก่ครับ อันนี้จะเป็นพระเฮ็ดจากหินทรายครับ นี่ยาสูบเราขาดบ่ได้
ไม่
เห็นว่าข้างล่าง ข้างล่าง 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 อยู่ไหม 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 เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ย นี่มันว่างาน หลังจากบอกลาวแล้วก็สิว่า ลาวก็สิให้เลขเด้อนะครับ มาเบิ่งเอาเด้อว่า รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 พฤศจิกา เลขที่ออก 1 7 อีกครั้ง ฟังอีกครั้ง รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกา เลขที่ออก 17 17 170 170 เบิ่งเอาครับเนี่ย 170 ว่างหันหยิบมาก็เป็น 0 ครับ 170 เด้องวดนี้ เอา อันนี้ต้องทาธูปหมดก่อนครับ จั่งสิเสสังมังคลายาจามะ